สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพรบุญทา รหัสนักศึกษา 55191960137 คบวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ก็จะนำเสนอการเขียนสปีดบอลหรือว่าการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ก็คือการจับปากกานะคะ จับให้เอียงทำมุม 45 องศานะคะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างบรรทัด 1.5 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างของตัวอักษร 2.5 เซนติเมตรนะคะ อาจจะสาธิตการเขียนชื่อตัวเองนะคะ เราต้องกะระยะให้พอดีกับ บรรทัดนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่นอนหนูค่ะ สระอินะคะ พอสำเภา เอกหัวค่ะ สระอา พอพานค่ะ ต่อมารอเรือ บุญทานะคะ นามสกุลค่ะ บอใบไม้ สระอุอ่ะ ยอหญิง ทอทหาร สระอาค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ การประดิษฐ์ตัวอักษรไทยสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ